บาดแผลจากสงครามยังไม่เคยจางหายจากจิตใจคนจีนเลยครับ การเพิ่มงบประมาณทางทหารของญี่ปุ่นเนี่ยจาก 1.2% เป็น 2% เป็นสิ่งที่อเมริกาต้องการเป็นอย่างยิ่งนะครับ เป็นการเปิดประตูเพื่อสร้างกองทัพญี่ปุ่นให้รุ่งเรือง ให้กลับไปอยู่ที่คำว่ากองทัพไม่ใช่กองกำลังป้องกันตนเอง นี่คือเกมที่ลึกกว่าระดับรัฐมนตรี แต่เป็นเกมระดับกองทัพสร้างขึ้นมาเพื่อให้จีนเห็น KOK จาก Leasing กสิกรไทย เช็คก่อนโอเคก่อน รู้วงเงินพร้อมออกรถได้จริงที่โชว์รูมทั่วไทย สมัครง่าย ทำเองได้ทุกที่ รู้ผลไว สนใจสมัครเลย ดีบีซัวเถาสวัสดีครับ ความแค้นไม่จางหายนะครับ จีนและญี่ปุ่นเนี่ยเป็นความแค้น 80 ปีเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ข่าวดังทั่วโลกนะครับซานาเอะ ทากาอิจิ นายกรัฐมนตรีคนใหม่มีหมากเกมที่ค่อนข้างจะท้าทายจีนนะครับ อยากจะบอกว่าความขัดแย้งระหว่างจีนญี่ปุ่นเป็นเรื่องวิกฤตแล้วมันเป็นเรื่องที่เราอยากบอกว่ามันมีหมาก 5 ชั้นนะครับ เกิดจากที่สหรัฐอเมริกาได้วางหมากไว้ตั้งแต่ 80 ปีที่แล้ว บาดแผลจากสงครามยังไม่เคยจางหายจากจิตใจคนจีนเลยครับ 300,000 คนที่โดนสังหารหมู่ที่นานกิงนะครับ การเพิ่มงบประมาณทางทหารของญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่มจาก 1.2% เป็น 2% เป็นสิ่งที่อเมริกาต้องการเป็นอย่างยิ่งนะครับ ความพยายามที่จะมีการเพิ่มกำลังทหารเพื่อต่อต้านจีนก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ญี่ปุ่นกำลังท้าทายโลกอยู่นะครับ พฤติกรรมของญี่ปุ่นเนี่ยเราอยากจะบอกว่าเขามีสิ่งที่เรียกว่าเป้าหมายครับ ซานาเอะมีเป้าหมายลึกซึ้งกว่าที่เราเห็นมาก ไม่ใช่การท้าทายแบบเล่นๆนะครับ เป็นการเปิดประตูเพื่อสร้างกองทัพญี่ปุ่นให้รุ่งเรือง ให้กลับไปอยู่ที่คำว่ากองทัพ ไม่ใช่กองกำลังป้องกันตนเอง ความว่ากองทัพกับกองกำลังป้องกันตัวเองมันต่างกันอย่างไร ก็คือหลักการง่ายๆก็คือกองทัพสามารถไปทุกคนทุกแห่งในโลก แต่กองกำลังป้องกันตนเองจะทำได้เฉพาะผู้ที่มารุกรานญี่ปุ่นเท่านั้นนะฮะ เราต้องคิดว่าซานาเอะเธอต้องการอะไร เธอต้องการสิ่งที่เรียกว่าหมาก 5 ชั้น หมาก 5 ชั้นคืออะไร ผมจะแนะนำแล้วก็อธิบายให้ฟังให้ชัดๆก็คือ หมากตัวแรกก็คือใช้ไต้หวันเป็นจุดชนวนให้จีนโกรธนะฮะ ให้จีนเป็นผู้ร้ายนะฮะ การที่จีนจะบุกไต้หวันล้อมไต้หวันนี่เป็นสิ่งที่เหมือนวางเหยื่อล่อให้จีน เพื่อสร้างความชอบธรรมในการแก้รัฐธรรมนูญที่เรียกว่าแปร first ที่ผูกติดตัวเองตั้งแต่ปี 1947 ที่อเมริกาเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญว่าต้องการให้ญี่ปุ่นไม่มีกองทัพเรื่องนี้แหละครับ จีนก็เลยติดกับญี่ปุ่นทันทีทันใดเมื่อกงสุลโอซาก้าได้ตอบโต้ทางซานาเอะว่าจะตัดคอสกปรกที่ยื่นเข้ามา มันเป็นคำขวัญที่ ซานาเอะยิ้มอยู่ในใจว่าตามแผนนะฮะทำไมถึงตามแผนครับเหตุผลก็คือ จีน ขู่ญี่ปุ่นว่าจะคุกคามญี่ปุ่นไม่ใช่ญี่ปุ่นยั่วยุจีน มันกลายเป็นภาพอย่างนั้นไปได้อย่างไรนะฮะสิ่งที่อยากบอกว่ามันเป็นคำขวัญระดับทองคำสำหรับซานาเอะเลยที่จะเอาคำเนี้ย ไปยื่นให้กับสภาประชาชนแห่งประเทศญี่ปุ่นว่าเรามีภัยคุกคามจากจีนซึ่งเป็นภัยร้ายแรงเราจะต้องป้องกันตัวเอง นี่คือหมากอันแรกที่ ลึกล้ำจนผิดปกตินะทุกการเคลื่อนไหวของซานาเอะในช่วง3สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย มันมีก้าวย่างที่น่ากลัวน่าสะพรึง ด้วยเหตุผลที่เธอเป็น ผู้ช่วยของอาเบะที่มี อาเบะโนมิหรือลัทธิอาเบะที่ต้องการให้ญี่ปุ่นกลับมายิ่งใหญ่เหมือนกับในอดีต โดยการเพิ่มกำลังทหารเพิ่มงบประมาณทางกลาโหมและแม้กระทั่งการจะแก้รัฐธรรมนูญว่าให้ญี่ปุ่นมีมาตรา 9 ที่เปลี่ยนไปมาตรา 9 คืออะไรก็คือญี่ปุ่นจะไม่มีกองทัพของตัวเองจะมีเฉพาะกองกำลังป้องกันตนเองเท่านั้นนี่คือมาตรา 9 และจะไม่ลุกรานประเทศอื่นนะเขาต้องการแก้มาตรานี้ให้ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีสิทธิเสรีภาพในการลุกรานการต่อต้านและการทำสงครามกับทุกประเทศทั่วโลกครับ นี่คือหมากที่อาเบะได้บอกให้ซานาเอะทำต่อเป็นมรดกเลือดที่ ได้รับมอบหมายกันมาอย่าลืมนะครับว่าอาเบะโดนสังหารโดยการลอบสังหารจากประชาชนชาวญี่ปุ่นเองในเรื่องของ ความ รู้สึกต่อต้าน สงครามของคนญี่ปุ่นเองนะครับฉะนั้นเราก็มาดูหมากตัวที่2ของซานาเอะว่าซานาเอะมีหมากอะไรอีกซานาเอะมีหมากตัวเด่นอีกตัวหนึ่งก็คือว่าการกลับไปคบกับรัสเซียครับ ทำไมญี่ปุ่นกับรัสเซียก็โกรธกันจะตายหมู่เกาะคูริล4เกาะข้างบนทางภาคเหนือติดฮอกไกโดเนี่ย รัสเซียยึดไปตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2นะฮะแล้วญี่ปุ่นก็ตามทวงมาหลายสิบปีนะฮะตั้งแต่เลิกสงครามมาจนบัดนี้ก็ยังไม่ได้คืนเลย แต่ญี่ปุ่นกลับเดินเกมสงครามในการติดต่อรัสเซียครับแล้วบอกรัสเซียว่าต้องการซื้อน้ำมันจากรัสเซียทั้งที่สหรัฐแจ้งเตือนไปหลายครั้งแล้วว่าให้ญี่ปุ่นหยุดสนับสนุนรัสเซียในการซื้อน้ำมันเพราะจะเป็นการทำให้รัสเซียมีรายได้นะครับเขาบอกว่าทำไม่ได้ ซานาเอะพูดอย่างนั้นเพราะรัสเซียคือเพื่อนบ้านเราต้องสมดุลหมากอันนี้แหลมคมยิ่งยิ่งกว่าสิ่งที่เรียกว่ามีดแทงกระดูกเลยฮะเพราะว่าเหตุผลก็คือ มันเหมือนกับการที่ญี่ปุ่นไม่ฟังสหรัฐแม้แต่คำเดียวทำไมญี่ปุ่นมีแต้มต่อกับรัสเซียในเขตคูริลและยังรักษาช่องทางการพูดคุยกับปูตินและยังส่งสัญญาณไปทางจีนด้วยว่าเรา ไม่รับการกดดันจากจีนเพราะเราก็ไม่รับความกดดันจากรัสเซียเราสามารถคุยกับรัสเซียได้เรื่องนะฮะอย่าบีบญี่ปุ่นเกินไปถ้าบีบญี่ปุ่นเกินไปเราจะเข้าหารัสเซียมันเป็นการคานอำนาจทั้งสหรัฐทั้งจีนครับมันเป็นหมาก3ชั้นที่เราคิดว่ามีประโยชน์มากเลยกับญี่ปุ่นยั่วจีนคุยกับรัสเซียทำให้สหรัฐต้องพึ่งญี่ปุ่นมากขึ้นในเอเชียตะวันออกและทะเลจีนใต้มีชั้นที่3ด้วยนะครับหรือหมากตัวที่3ครับก็คือ การผูกสัมพันธ์กับไต้หวันโดยอ้อมหรือไม่ตรงๆแต่โดยอ้อมอาจจะไม่มีความสัมพันธ์ทางการทูตแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าความสัมพันธ์ส่วนตัวครับการมีการมอบเครื่องราชให้ตัวแทนไต้หวันหลังเอเปก หมากตัวนี้ตั้งใจให้ปักกิ่งโกรธ โกรธโกรธแล้วทำอะไรได้ครับได้แต่แถลงการออกมาสั้นๆว่า ญี่ปุ่นทำไม่ถูกนะฮะสิ่งนี้ทำให้จีนดูเหมือนเป็นภัยคุกคามนะฮะกับญี่ปุ่นญี่ปุ่นจะเป็นต้องมีกองทัพที่เข้มแข็งนะฮะ อยากจะบอกว่าจีนเนี่ยก็รู้เหมือนกันนะครับว่าการทำอะไรมากไปเนี่ยมันก็กลายเป็นการย้ำเตือนให้ประชาชนชาวญี่ปุ่นรู้สึกว่าจีนเป็นภัยคุกคาม แต่จีนก็เล่นเกมเป็นนะครับ ไม่เพียงแต่ตอบแบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่แรงเกินไปนะฮะแล้วก็พูดถึงเรื่องพรมแดนว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนต้องพูดคุยกันนะฮะซึ่งเป็นสิ่งที่ญี่ปุ่นก็รู้ว่าจีนก็รู้เกมว่าไม่ควรจะกดดันญี่ปุ่นมากเกินไปจนประชาชนญี่ปุ่นรู้สึกจีนเป็นภัยคุกคามอาจจะทำให้ญี่ปุ่นยิ่งต้องมารวมตัวกันแล้วก็เพิ่มงบประมาณทหารเพิ่มกำลังทหารแม้กระทั่งการที่ยั่วยุจีนไปเรื่อยๆทำให้จีน รับบทบาทเป็นผู้ร้ายต่อหน้าชาวญี่ปุ่นมันก็ไม่ได้มีผลดีอะไรกับจีนมากนักนะครับนี่ครับหมากซานาเอะชั้นที่3หมากซานาเอะชั้นที่4คืออะไรแน่นอนครับซานาเอะเข้ามาไม่ทันไร3สัปดาห์เขาเพิ่มงบประมาณทางทหารเร็วมากนะฮะเพิ่มงบประมาณทหารตั้ง 8.9% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วงบกลาโหมของ ญี่ปุ่นเพิ่มพรวดขึ้นมาตั้งเกือบ 10% ได้อย่างไรนะฮะผมอยากจะบอกว่าตอนนี้เรือรบญี่ปุ่นเนี่ยมี200ลำเป็นเรือรบที่ญี่ปุ่น ใช้มานานก็มีและก็สร้างขึ้นเองก็มียกตัวอย่างเช่นเรือ JS ฮิวกะนะฮะเพิ่งส่งลงไปในทะเลจีนใต้และยังมีเรือรบอีกหลายลำครับที่ผมอาจจะพูดในตอนท้ายว่ามันเป็นอย่างไรนะครับแต่เราอยากเสนอแนวความคิดว่าญี่ปุ่นเพิ่มงบประมาณไม่พอนะครับเขาจะเกณฑ์ทหารให้เพิ่มขึ้นนะตอนนี้เขามีทหารอยู่ 200,000 คนซึ่งน้อยเกินไปนะจะเพิ่มเป็น 300,000 เนี่ยจะทำอย่างไรเพราะคนญี่ปุ่นไม่ยอมมาสมัครเป็นทหารเกณฑ์หรอกครับน้อยน้อยมากอาชีพทหารในญี่ปุ่นไม่ใช่อาชีพที่มีเกียรตินะการที่จะแก้ไขเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องยากมากเลยรัฐบาลก็เลยมีนโยบายที่จะเกณฑ์ทหารครับซึ่งผมว่าเป็นไปไม่ได้ในสังคมญี่ปุ่นขณะนี้ หรือจะมอบ สิทธิประโยชน์อะไรให้คนหนุ่มชาวญี่ปุ่นมาเป็นทหารมากขึ้นยากที่สุดครับผมอยากจะบอกว่าสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ท้าทายซานาเอะเหมือนกันว่าจะหาทหารไปที่ไหนมาได้นะครับให้มันเพิ่มจำนวนทหารมากขึ้นนะฮะยกเว้นการเกณฑ์ทหาร การ ร่วมมือกับสหรัฐเป็นสิ่งสำคัญครับเขาก็เร่งวางขีปนาวุธร่วมกับสหรัฐโดยเฉพาะขีปนาวุธแพทริออตนะฮะวางกำลังอยู่ทั่วเกาะญี่ปุ่นซึ่งจีนก็ประท้วงอยู่นะครับการทำให้กองกำลังป้องกันตัวเองของญี่ปุ่นกลายเป็นกองทัพให้ได้เนี่ยเป็นสิ่งที่ซานาเอะได้รับมอบหมายมาจากอาเบะและทำได้ดีกว่าอาเบะอีกซ้ำนะครับนี่คือหมากตัวที่4ครับที่ซานาเอะวางไว้หมากตัวที่5ครับอาศัยจีนอีกแล้วครับ ในการเพิ่มการบีบคั้นนะฮะเป็นตัวผลักให้ตะวันตกโดยเฉพาะนาโต้กับควอดเนี่ย เข้ามาร่วมมือ ในเรื่องอินโดแปซิฟิกมากขึ้นการที่มีท่าทีคุกคามจากจีนทำให้พันธมิตรอื่นๆในนาโต้หรือแม้กระทั่งในควอดนะฮะเริ่มจะรู้สึกว่าญี่ปุ่นเป็นตัวการสำคัญในการที่จะทำให้การต่อต้านจีนได้สำเร็จนะฉะนั้นการที่มีทหารอเมริกันอยู่ในญี่ปุ่นถึง 50,000 คนเนี่ยก็เป็นความจริงข้อหนึ่งที่สหรัฐไม่มีทางปล่อยญี่ปุ่นออกไปแล้วครับ แล้วญี่ปุ่นไม่มีทางเป็นเอกราชด้วยตัวเองหรอกครับนี่ก็ยังเป็นสิ่งที่ยากอยู่ว่าทำอย่างไรให้กองทัพญี่ปุ่นเกรียงไกรแล้วก็มีความเข้มแข็งและให้กองทัพสหรัฐ 50,000 คนออกจากญี่ปุ่นไปก็เป็นโจทย์ข้อหนึ่งที่ญี่ปุ่นต้องคิดนะว่าตัวเองจะต้องเป็นเอกราชโดยไม่มีทหารต่างชาติมาอาศัยอยู่ในประเทศก็เป็นหมากที่ต้องคิดอยู่ครับว่าจะใช้จีนอย่างไรผลักดันให้ญี่ปุ่นขยายกองทัพแล้วการขยายกองทัพของญี่ปุ่นก็จะผลักดันให้กองทัพสหรัฐออกจากญี่ปุ่นไปเองนี่คือเกมที่ลึกกว่าระดับรัฐมนตรีแต่เป็นเกมระดับกองทัพนะฮะที่เป็นเกมระดับชาติที่ สร้างขึ้นมาเพื่อให้จีนเห็น ญี่ปุ่นดูรัสเซียเข้าใจนะฮะ สหรัฐรู้นะฮะเกาหลีก็ลุ้นอยู่ว่าประชาชน ชาวญี่ปุ่นเอง ก็อย่าบอกว่านายกหญิงคนนี้ไม่ธรรมดา ไม่ได้เล่นเกมธรรมดาเล่นเกมระดับโลกเขาเรียกว่ายุทธศาสตร์ล้อม5ชั้น ใช้ไต้หวันเป็นเหยื่อจีนเป็นตัวล่อให้โกรธสหรัฐเป็นหลักประกันของประเทศว่าจะมาช่วยเหลือเมื่อยามเป็นภัยนะ แต่อย่างไรก็แล้วแต่เป้าหมายหลักก็คือปลดล็อกพันธนาการของตัวเองตั้งแต่สมัยสงครามโลกที่2โดยผลักกองทัพสหรัฐออกไปและมีแสนยานุภาพของตัวเองที่เข้มแข็งพอที่จะปกป้องตัวเองได้และก็สามารถจะท้าทายจีนได้กองทัพญี่ปุ่น นะฮะคือเกมที่เธอต้องทำให้สำเร็จแล้วก็กองทัพญี่ปุ่นจะต้องมีแสนยานุภาพที่จะรบกับจีนได้นี่คือโจทย์ที่ทำได้ยากมากผมยังไม่เห็นทางหนทางเลยที่จะทำได้นะครับเพราะอะไรเพราะ เราจะบอกว่าคนที่พูดออกมาคนนี้ต้องเชื่อเขาครับเพราะเขาคืออดีตนายกรัฐมนตรีของ ญี่ปุ่นที่เรียกว่าชิเกรุอิชิบะได้พูดถึง เรื่องอนาคตของญี่ปุ่นว่าถ้ามีสงครามกับจีนของญี่ปุ่นคือหายนะที่เรียกว่าจุดจบของชาติญี่ปุ่นเลยอันนี้เป็นสิ่งที่ฟังแล้วก็สยองเหมือนกันเพราะว่าถ้าชนกับจีนคือสิ้นชาติถ้าเราจะย่อง่ายๆนะครับเพราะอะไรเพราะญี่ปุ่นเสียเปรียบหลายอย่างครับโดยเฉพาะเรื่องพลังงานญี่ปุ่นมีพลังงานใช้เองแค่ 5% อีก 95% นำเข้าแค่ฟังแค่นี้ก็หนาวเหน็บแล้วครับมันจะเหมือนสงครามโลกที่2เลยอะที่ญี่ปุ่นแพ้เพราะไม่มีพลังงานนั่นแหละเรื่องเดิมนะฮะอันที่2นี่หนักกว่าอีกครับญี่ปุ่นไม่มีอาหารอาหารนำเข้ากว่า 60% แล้วถ้าเกิดสงครามจะเอาอะไรกินนะประเทศชาติไม่อดอยากตายหรือเพราะสิ่งที่นำเข้ามาเนี่ยมันต้องผ่านเส้นทางการเดินเรือนะฮะคงไม่ได้ส่งมาทางอากาศถึงจะส่งมาทางอากาศก็โดนยิงตกได้เป็นไปไม่ได้หรอกครับที่ส่งสินค้าพวกนี้ทางอากาศฉะนั้นการส่งสินค้าทางเรือก็หมายความว่าญี่ปุ่นโดนปิดล้อมโดยทางเรือญี่ปุ่นก็พังเป็นประเทศที่น่าสงสารที่สุดครับถ้าเกิดสงครามเขาจะพึ่งตัวเองไม่ได้เลย ผิดกับจีนครับจีนต่อให้เกิดสงคราม5ปี10ปี20ปีจีนมีหลังบ้านครับจีนมีแหล่งพลังงานของตัวเองครับจีนมีอาหารของตัวเองครับและจีนยังมีหลังบ้านที่ใหญ่โตมโหฬารคืออาเซียนนะครับใน support เรื่องอาหารและพลังงานอยู่ฉะนั้นเขาเรียกว่าภูมิรัฐศาสตร์ในแง่ของประเทศแล้วเนี่ยญี่ปุ่นเป็นประเทศที่แย่ที่สุดหรือพูดง่ายๆห่วยที่สุดในโลกคือไม่สามารถที่จะต่อกรกับใครได้ ยกเว้นเขามี กำลังทหารที่เข้มแข็งติดตามต่อไปครับกองทัพเรือจีนกองทัพเรือญี่ปุ่นจะรบกันแน่ๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร